ผู้นำ เรามีของดี ช่วงหนึ่งทุเรียนเราตกต่ำมากราคาเราแย่มากชาวสวนแย่มาก ทักษิณคุณทักษิณรู้ว่าคนจีนชอบกินทุเรียนแต่เขากินผิดวิธี คุณทักษิณเดินทางไปประเทศจีนไปแค่จังหวัดเดียวนะมณฑลเดียวนะไม่ใช่ไปทั้งประเทศนะคือจีนเนี่ยเขาใหญ่มากแค่มณฑลเดียวนึงเนี่ย เนื้อที่เขาก็จะเท่ากับประเทศไทยเลย ประชากรก็จะเข้ากับประเทศไทยเลยเขาไปแค่มณฑลเดียวมณฑลเดียวเท่านั้นคือมณฑลกวางโจวซึ่งมันใกล้ที่สุดนะเขาไปแค่กวางโจวนะคะกวางโจวเนี่ยมีประชากรพอๆกับประเทศไทยทั้งประเทศ เขาไปเจรจาเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะเอาทุเรียนเนี่ยมาแจกฟรี มาให้ชิม เขาก็ส่งทุเรียนไปก่อนทุกทางผู้ว่า ผู้ว่าการ กวางโจวก็ตอบตกลงเซเยสอ่ะคุณทักษิณเอามาเลยคุณทักษิณก็ซื้อจาก ชาวสวน กว้านซื้อทั้งหมดในราคาที่เป็นธรรม เพื่อที่จะเอาไปเปิดตลาดเราต้องไปให้ขายเขาในราคาที่ไม่แพงมากถูกไหมเออเราก็ต้องไป เชื่อไหมว่าครั้งนั้นดิฉันมีส่วนได้ไปกับเขาด้วย จริงๆงานนี้จะต้องใช้เวลาทำงานอย่างน้อยเจ็ดวัน พี่น้องดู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 นิ้วดิฉันนะคะเจ็ดวันในการทำงานในการเปิดตลาดขายทุเรียนล็อตนี้เจ็ดวัน แต่เชื่อไหม ด้วยการทำงานที่เราทำอีเวนต์อย่างดี เราวางแผนงานอย่างดีเราโฆษณาอย่างดีเราเอาทุเรียนไปเนี่ยลำเรือหนึ่ง ทูรู้ไหมคะ ว่าเราใช้เวลาการทำงานแค่หนึ่งวัน เหลืออีกหกวันคณะทำงานไม่รู้จะทำอะไรแล้วค่ะก็เลยออกเที่ยว เพราะมันกลับไม่ได้ไงเพราะเราตีเราซื้อตั๋วเครื่องบินไปและกลับในเวลานั้นเพราะเราคิดว่าทุเรียนทั้งหมดเนี่ยต้องใช้เวลาเจ็ดวันแต่ถ้าขายไม่หมดเราจะแจกแต่ปรากฏอะไรรู้ไหมคะเราก็ไปสอนเขาว่าการที่คุณกินทุเรียนแบบนี้คุณกินผิดนะที่คุณกินแบบเละๆอ่ะจริงๆทุเรียนถ้าคุณกินแบบนี้มันจะอร่อยกว่านี้อะไรแต่อะไรเราก็ไปสอนเขาคือเขาไม่รู้จักการกินทุเรียนที่ถูกต้องอ่ะ จากนั้นมานะคะรู้ไหมว่าจีนสั่งทุเรียนไทยไม่มีขีดจำกัด จีนสั่งทุเรียนไทยไม่มีขีดจำกัดนี่ไงคือผลงานของคุณทักษิณชินวัตรแต่ลงสั่งประยุทธ์ไปเลยส่งประยุทธ์ไปเลยก็มันบอกแล้วนี่ข้าวถ้าปลูกกันเยอะนะก็ไปปลูกที่ไหนไปขายดาวอังคารเนี่ยดูมันพูดแต่ละอย่างเนี่ยก็บอกว่าคนคนนี้มันไม่มีสมองมันไม่มีความคิดมันมันทำอะไรไม่เป็นมันคิดอะไรไม่เป็นมันพูดอะไรมา คุณประยุทธ์เนี่ยนะอย่าว่าแต่อย่าใช้คำว่าพูดดีกว่าใช้คำว่าสำลอกดีกว่า เอาตรงๆถ้าถ้าสมัยสาวๆนะถ้าเจอคนแบบนี้มาพูดจากับแม่เนี่ยนะบอกตรงๆเลยหางตาแม่ก็ไม่มอง ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าแม่สวยแล้วรวยนะแต่แม่ดูคนเหมือนกันคนแบบนี้เหรอ จริงอยู่คุณมียศถาบรร